ความร่วมมือของ 7 มหาวิทยาลัยราชภัฏค่ะมีการเปิดตัวเว็บไซต์กินเที่ยวที่เดียวจบ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยแบบครบวงจรเลยทีเดียวน่าสนใจขนาดไหนติดตามได้ในช่วงนี้สรุปข่าวรอบวันค่ะ
ดร.ธงชัย สุวรรณสิทธิ์ รองผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือบพข.กล่าวว่าบพข.ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยและมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เปิดตัวเว็บไซต์ Gastro Tour กินและเที่ยวที่เดียวจบเพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารใน 7 ลุ่มน้ำ 12 จังหวัดของประเทศไทยประกอบด้วยจังหวัดลำปาง เลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม กรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยา ฉะเชิงเทรา สุราษฎร์ธานี พัทลุง สงขลา และนครศรีธรรมราช ร่วมนำเสนออาหารถิ่นแบบฟิวชั่น อาทิ เมนูม้าห่อ ห่อหมกดอกบัวหลวง จากร้านบ้านสกุลทองอาหารสยาม โปรตุเกสกุดีจีนจากกรุงเทพ เมนูข้าวหลงมะเดื่อ ปลาจุ่มบ้านเดื่อชุมชนท่องเที่ยวบ้านเดื่อจังหวัดหนองคาย ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถตามรอยไปลิ้มชิมรสอาหารเหล่านี้ได้จากระบบฐานข้อมูล GIS ที่เชื่อมกับ Google Map จากผลงานวิจัย 7 มหาวิทยาลัยราชภัฏนำไปสู่การขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจท้องถิ่นให้เติบโตอย่างยั่งยืน